อันนี้ด้านหน้านะครับ
ก็นอนแล้ว แบตหมด แบตหมดก็เลยนอน
สวนไตรเทพ
เออเออ
อยู่คุณนายอย่างเกาะ
คุณนายบ้านนา
คุณนายบ้านนา
ครัวบ้านนาที่คุณนายบ้านนา
เอาไทย
เอามาอะไรนั่น
ทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับ
สวัสดีครับ
ว่าจะชวนเจอามาอยู่นะ
ให้ตัวเดียวกับพ่อ สวย รูปดีๆทั้งนั้นเลยเธอ มันเลิศ น้องถึงเป็นไหม ถอดแมสหน่อย เหมือน ถ่ายรูปถ่ายรูปอีทีมงาน
ไม่ถ่ายรูปคู่
สวยมาก
ไม่ถ่ายรูปคู่
เออแดดกำลังอ่อนแดดกำลังอ่อน
เออแดดกำลัง
<laughs> ตั้งรักตั้งใจ
ไปโดนไป
เดี๋ยวมี
นี่แม่ต้องทำอย่างนี้
ดู
บอนี่นี่เออเห็นไหม
พี่น้ำถ่ายพี่น้ำ
นี่นี่เห็นไหมขามันสีเงาขึ้น นี่
ถ่าย
ขามันสีเงาขึ้นอะ บอกเทคนิคแม่ว่า
อืม
คันแม่เฮ็ดก็สีขามันสีเงาขึ้น นี่ตอนแรกแล้วเห็นที่สี
ไม่มองกล้อง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วสว่างมาก
ไป กดก่อนเลย ฝ่ายมองกล้องไหมเนี่ย
เอาไม่ก็ได้เอาไม่ไปใส่
ฮะ
มองกล้องไหม
อยากไปห้องน้ำ
แกเอาหัวแดงจังเลย อะจะให้ไปถ่ายรูปให้เหรอ ออกกันมายัง
ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเตย ทั้งสองข้าง
เต้ยหอม เต้ยหอม
มะพร้าวหอม
เต้ยหอมมะพร้าวหอม
เตยหอมด้วย
ก็เป็นรีสอร์ทแนว
คันที่พื้นบ้าน ผสม western อันนี้ <coughs> มีคูน้ำด้วยเลี้ยงปลาด้วยไหมนี่ คุณนายบ้านนา อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็นอนแล้ว
แบตหมดก็เลยนอน
ในด้านหน้า